ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาพบเจอกันแล้วนะครับจากช่องพี่นัทจ๋านะครับ วันนี้พี่นัทจ๋าก็จะพามาถ่ายน้ำมันเครื่อง Altis ปี สองพันเก้า นะครับอ่าอันนี้นะครับจะเป็นเครื่อง Altis สองพันเก้า นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะมาทำการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ โอเค ขันน็อต ด้านล่างออกก่อนนะครับ ใช้เบอร์อันนี้จะใช้เป็นเบอร์สิบสี่นะครับ อันนี้จะใช้เป็นเบอร์สิบสี่นะครับตัวนี้ เบอร์สิบสี่นะครับ โอเคเราก็เอากระบะรองน้ำมันมารองแล้วครับกันน้ำมัน มันหกเรียลาด โอเคนะครับไหลออกมาละ อันดับต่อไปนะครับ นะฮะเราก็จะทำการถอด กรองน้ำมันเครื่องออกมานะครับนะฮะ ออกแล้วนะครับนี่ กรองน้ำมันเครื่อง ออกมาแล้วนะครับกรองน้ำมันเครื่องนี่ โอเคเดี๋ยวผมก็จะใส่กรองตัวใหม่เข้าไปนะครับ พอเสร็จแล้วก็เอากรองใหม่ใส่เข้าไปนะครับที่เราถอดออกมาเมื่อกี้นะครับ ก็เอาใส่เข้าไปเลย การถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็เอากรองถอดออกแล้วก็เอากรองแท้ใส่ไปแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการ
เสื้อ เสื้อมีงานแล้วนะคะ นี้เราได้ให้ดูชุดเดรสก่อนนะคะอันนี้เป็นเอชอี
เติมน้ำมันเครื่องครับโอเคโอเคนะครับผมก็ได้กลวยมาแล้วนะครับนี่โอเคถ้าเกิด
วันนะคะงาน Forever ยี่สิบหนึ่ง นะคะ ชุดนี้ไซส์ไซส์
ไม่ใส่กลวยเดี๋ยวกลัวมันจะหกเรี่ยราดนะครับ
S นะคะไซส์ S รอบอกประมาณ
ก็ใส่กลวยดีกว่าแล้วก็ค่อยๆเทนะครับ
ลองวัดดูนะคะ รอบอก สามสิบสี่ ไซส์ S รอบอก สามสิบสี่ นะคะ อันนี้เป็นของแมงโก้นะคะยี่ห้อแมงโก้นะคะ
ก็เติมไปเรื่อยๆนะครับ โอเคหมดละ
อันนี้
ก็หนึ่งหนึ่งแกลลอนนะครับสี่ลิตรอันนี้สี่ลิตร
อันนี้แมงโก้นะคะเป็นไซส์ L นะคะ
โอเคนะครับ
อันนี้ชุดใหญ่นะคะไซส์
ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มวัดดูว่า
L รอบอกก็ประมาณสามสิบหกสามสิบแปด
อ่ามันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
นู่นนะคะ เป็นแขนกุดนะคะ คอจะเป็นแบบ เหมือนคอปาดนิดๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้ลึกมากนะคะ
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม นะฮะ
พลางว่าเราไม่ได้ตัวใหญ่มาก มันพลางหุ่นให้นะคะ อย่างนี้ใส่แล้วตัวใส่แล้วใส่แล้วผอมนะคะ
นะฮะแล้วเราก็
อย่างนี้
ใส่เข้าไปใหม่
อ่ามันพลางหุ่นให้สีดำตรงเนี้ยเรา นะ ตรงนี้จะเป็น แอล เอส เลยนะคะ ใส่แล้วเป็น แอล เอส ได้นะคะ
โอเคนะครับ
ใส่แล้วแลเป็น แอลเอสนะคะเพราะว่าเขาจะพรางหุ่นตรงนี้ให้นะคะ
อยู่ตรงขีดที่สองพอดีนะครับ นะฮะ
เป็นไซส์ L นะคะของ Mango ค่ะของ Mango นี่นะคะ
อยู่ขีดที่สองพอดีเลย โอเค
ป้าย ป้ายไซส์
ก็เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งนะครับ
L ของ Mango นะคะ ชุดละหนึ่งร้อยเท่านั้นนะคะหนึ่งร้อยเท่านั้น
วิ อ่า เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่ง
สนใจสอบถามได้นะคะ สนใจสอบถามได้นะคะ หนึ่งร้อยเท่านั้นนะคะ
โอเคนะครับอยู่ที่ขีดที่สองพอดีนะครับไม่ให้เกินขีดที่สองนะครับ โอเคขีดที่สองก็พอแล้วนะครับ
นี้ของแมงโก้นะคะ
พอเสร็จแล้วเราก็
นี้ชุดเดรสหนึ่งร้อยเท่านั้นนะคะ
ปิดฝา
ราคารวมส่งนะคะ หนึ่งร้อย สนใจสอบถามได้นะคะ
ปิดให้แน่นนะครับ ได้ทำการสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ
ไซส์เย็นนะคะ ป้ายป้าย
ดูด้านล่างนะว่ามีน้ำมันเครื่องรั่วหรือเปล่า ไม่มีนะครับ โอเค ปกติดี ปกติดี ก็เดี๋ยวพอเวลา ตอนเช้า เดี๋ยวผม จะทำการวัดใหม่นะครับ ถ้าเกิดน้ำมันเครื่องมันยุบหรือยังไงเนี่ย ผมก็จะเติมเข้าไปอีกให้มันได้ระดับ แต่ถ้าเกิดมันได้ระดับที่เกอยู่แล้วก็ไม่ต้องเติมนะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วครับ ก็ ช่องพี่นัทจ๋าขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอนี้นะครับ โอเคนะครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ